โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Source Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Fate Other และก็รายการแนะนำทีม รายการแนะนำทีมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ตัวฟรีในการเคลียร์ของด่านฟาร์ม Saber Level แปดสิบ เนาะ Saber แปดสิบ เนี่ยมันจะมีตัวของแฝดนรกที่เลือด สองแสน กว่าอยู่ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเลือดเยอะมาก ถ้าเป็นสายฟรีมันจะมีตัวที่สามารถเคลียร์ได้ โดยมีเงื่อนไขอยู่ตามนี้เนาะ อย่างแรกเราไปยืมใครก็ได้ที่มีความสามารถในการชาร์จเกจนะ โดยผมใช้เป็นตัวแคสตอเรียเนาะ ซึ่งมันจะมีผลกับแค่ตัวเฉินกงอย่างเดียว ส่วนตัว main ตัว main ตัว main ต้องยกให้โนบุนากะ ซึ่งเป็นตัวเคลียร์ wave สุดท้ายเนาะ wave สุดท้ายจะมีศัตรูอยู่สองตัว ตัวแรกคือแฝดนรกเลือด สองแสน กว่า ตัวที่สองก็มันจะเป็นการสุ่มเนาะว่าจะเป็นมอนธรรมดาหรือว่าเซอร์แวน โอเค เรามาพูดถึงตัวโนบุนากะ โนบุนากะ skill สำคัญที่เอาไว้ใช้จัดการแฝดนรกก็คือตัว skill สองเนาะ ถ้าอัพมาเยอะก็ยิ่งดี มันจะได้ประหยัดการใช้ทรัพยากรเกี่ยวกับการกด skill เนาะ แล้วก็ตัว skill สามถามว่าใช้ไหมไม่ใช้นะครับ skill หนึ่งใช้ไหมไม่ใช้เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราจะเอามาฟาร์มด่านนี้ตัว skill สองสำคัญที่สุด อ่ะถัดมาถัดมาก็คือเรื่องโฮกุ โฮกุเป็นโฮกุที่โจมตีกับพวก Lightning ได้ดีมาก แน่นอนว่าแฝดนรกเป็น Lightning ด้วย เพราะงั้นโดนดอกเบี้ยทบดอกทบต้นแน่นอน อ่ะ มาพูดถึงตัวอื่นบ้าง เฉินกง ผมเตรียมไว้สำหรับการเคลียร์ wave แรกเนาะ อ่า skill ที่สำคัญก็คือ skill สาม ซึ่งผมจะเอามา buff เผื่อว่าเจอสปริงแกน ตัว wave สองเรามีโอกาสที่จะเจอสปริงแกนด้วยเนาะ สปริงแกนก็เลือดอยู่ หนึ่งแสนกว่าๆซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่โอกาสที่จะเจอคือสุ่มนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามเอาตัวโจมตีเป้าเดี่ยวมาเนาะ เพราะปกติมันจะเจอมอนสามตัว เพราะงั้นทางเลือกของผมจะเหลือแค่อาราส แน่นอนว่าอาราสเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรง แม้ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมู่เนาะ อันนี้ของผมใส่ตัว Aerial Dive มา ซึ่งมีสตาร์ทเริ่มต้นให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงของโฮกุ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Buster อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอัพตัว skill สามมาเต็ม เพราะฉะนั้นมา turn แรกเนี่ยที่อาราสลงมาเนี่ย ผมได้เกรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และยังมีตัว skill Append ที่สอง ซึ่งมันมีเกรดเริ่มต้นให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งพอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมสามารถใช้เฉินกงชาร์จให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แล้วก็มงโลกได้เลยเนาะ สำหรับตอนที่เจอสปริงแกน ถ้าเกิดตามปกติเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา Buster ไป buff ให้ตัวอาราสเลยเนาะ แต่กรณีที่เราเจอสปริงแกนเนี่ย อืม มันไม่ตาย เพราะงั้นเราจำเป็นต้องใช้ตัว buff Buster ให้กับตัวอาราสจริงๆ ตัวสุดท้ายสำหรับคนที่ damage ไม่ถึงนั้น เธอคืออาวุธสุดท้ายนะครับ มาท่าครับ กับศัตรูประเภทเทพแล้วตัวมาธาเป็นตัวฆ่าที่ดีมาก โดยเธอจะทำหน้าที่ support ให้การฆ่ามันทำได้อย่างสมบูรณ์แบบขึ้น โดยผลมันอยู่ที่ตัวโฮกุเนาะ อันนี้สำคัญคือเรื่องเกรดนะครับ จะใส่จอก อ่า ใส่พวกตะแก่มาก็ได้ แต่ของผมไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าผมอัพตัว Apple Skill มา อ่ะ ตัวนี้มันมีเกรดเริ่มต้นให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว skill สาม ผมอัพมาเต็ม มาได้เกรด สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ Apple Skill เต็ม มาจะพอดีเป๊ะเลยเนาะ เพราะฉะนั้นผมใช้ตัว ซี อี ที่มีเกรดเริ่มต้น ห้าสิบ ใบไหนก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมใส่ตัวใบนี้เลยเนาะ จริงๆมันไม่ได้มีผลอะไรกับตัวมาธาซะด้วยซ้ำ ตัวมาธามีหน้าที่ buff สำหรับกรณีที่เรามั่นใจแน่ๆว่าเราไม่สามารถโจมตีแฝดนรกตาย โอเค และส่วนตัวสุดท้ายก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ <laughs> สล็อตนี้เป็นสล็อตว่าง เพราะงั้นเราจะใช้กับอะไรก็ได้ อันนี้ผมใส่เชฮราซาร์มาเฉยๆเนาะ แล้วก็จริงๆชุดเราสามารถใช้ชุดอะไรก็ได้ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนตัวด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเนาะ ตัวอย่างแรกเลยมันมีการบังคับเปลี่ยนตัวด้วยเฉินกง แล้วก็มีบังคับเปลี่ยนตัวด้วยตัวของอาราสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นชุดเปลี่ยนตัวแทบจะไม่มีความจำเป็นเลย แต่ทีนี้ผมเอามาเก็บเลเวล โอเค เดี๋ยวเรามาดู step by step เลยนะครับว่าทำยังไง จริงๆอยากจะทำทีมอื่นนะ แต่ว่าทีมอื่นมันทำยากอะ่ะ การเคลียร์ตัวพวกที่เป็นเซเบอร์แบบเนี้ย เอาจริงๆนะมันค่อนข้างยากเพราะทีมมันจำกัด และศัตรูก็เลือดค่อนข้างเยอะด้วย
まだまだ未熟者ですが、頑張ります。
อย่างแรกเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ อ้าว
やだな。
buff ไปเลย buff ให้เฉินกงไปเลย
白兵戦、行きます。
จากนั้น art card ให้เฉินกงไปก็ได้
やだな。
จริงๆแล้วต่อให้ไม่ buff ก็ตายนะครับ เพราะว่าศัตรูเลือดแค่หมื่นกว่าๆเอง
そして命の価値に温情なく。
やります。
奇策冷血をもって終わらせましょう。
แล้วก็บูชายันจ้ะ
炸裂するは企画一陣。
อ่า แล้วก็บอกลาแคสเตเลียเพื่อนไปเลยนะจ๊ะ
必要な犠牲でした。
ごめんなさい。
หมดหน้าที่แล้วจ้า ตัวที่สองอารัสครับ แน่นอนว่าเราสุ่มเจอว่าจะเจออะไร ทีนี้เป็นซามูไรเนาะ ซามูไรมีเลือดแค่ สองหมื่น เพราะงั้นยังไงมันก็ตายอยู่แล้ว ชาร์จเกตให้ตัวของอารัส และก็
出直していらっしゃい。
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเต็มร้อยแล้ว แล้วก็บึ้มได้เลยนะครับ ถ้าใครกลัวจะไม่ตายก็ buff Buster ไปก็ได้ แต่อันนี้ผมคำนวณแล้วว่ามัน อ่า ตายหมดอยู่ดี เพราะว่าตัวอารัสมันบึ้มแรงอยู่แล้ว
ああ、そうだな。
わしじゃであるか。
แน่นอน บึ้มไปเลยจ้ะ อ่า มันจะได้ตัวละประมาณแสนนิดๆ ซึ่งถ้าเป็นกับสปินแกนมันจะไม่ตายแล้วเนาะ มันต้อง buff Buster ให้อีกนิดหนึ่ง มันจะตายพอดี อ่า ทีนี้จะเราจะเจอของตัวแฝดนรก ง่ายๆครับ ชาร์จเกต
勝利は体力
ให้กับ
よし。
โนบุนากะ ลดพลังป้องกัน
大丈夫？痛いとこない？
อันนี้จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะ เพราะว่ายังไงผมก็ มีวิธีทำให้เขาตายอยู่แล้ว
はい、これ招待状。
อ่า ทีนี้กด skill สามเสร็จปุ๊บ เกจของมาธาจะเต็ม ทีนี้ Buster มันเหลือ ผมจะใช้ Buster ไปเลยเนาะ
単純単純、
จริงๆแค่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงโคกูมาธาก็ตายแล้วเนาะ
いけませんね。
わしに任せよ。
อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูว่าถ้าเราอัดเต็ม steam ตายไหม
タラスクくん、おいで。是非もなし、よかろう。
อ่ะ มาดูกัน ตัวเซเบอร์ส่วนใหญ่เขาจะมี riding อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหยื่อให้กับตัวของโนบานากะอยู่แล้ว
心を込めて。うん、
และยิ่งเป็นเทพด้วยก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ
ハッピーメリークリス
ปิดฉากจ้ะ
三千世界に屍を晒すがよい。天魔降臨。これが魔王の三冠打ちじゃ。
Damage ที่ได้คือ หกแสนนะครับ
あれ？
อ่า
終わり
ตายแบบ
なの？
ไม่ต้องสืบเลยทีเดียวเนาะ อ่า นี่คือทีการจัดทีมง่ายๆสำหรับการจัดการกับตัวแฝดนรกเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันเลือดมันเยอะไหม มันก็เยอะแต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนเช่นเดียวกัน กรณีที่เราใช้โนบุนากะที่อัพทุกอย่างจนเต็มแล้ว แล้วก็ไม่ได้ buff Buster หรือว่า buff โฮกุด้วย master เนี่ย อืม มันจะตายแบบฉิวเฉียดพอดีเนาะ เพราะงั้นถ้าเอาชัวร์เอาชัวร์แน่ๆนะ แบบไม่ต้องตีเลยอะ่ะ เราควรจะให้มาทามา buff อีกสักนิดนึง หรือ ถ้าเกิดมีเฉินกง buff ตัว Buster ให้มันก็ตายพอดีแล้ว กรณีที่เออเราใช้ skill ไปจนหมดแล้วเราก็จะเป็นต้องใช้มาธาอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันจะเฉียดขาดไปนิดเดียวเท่านั้นแหละ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเรา ยกระดับ Overcharge เป็น Overcharge สองได้ มันก็ตายพอดีอยู่ดี เพราะว่าตัวการยกระดับของ Overcharge ของโนบุนากะเนี่ยมันเพิ่ม damage ให้กับตัวที่เป็น Riding ด้วยเนาะ โอเคสำหรับการแนะนำทีมฟรีสำหรับการเคลียร์แฝดนรกเลเวลแปดสิบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามการแนะนำใหม่ๆทางช่องนี้ด้วยล่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ